สวัสดีครับทุกคนผม Thada Rubik ครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่นรูบิก Skewb นะครับ part ที่สองนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับโอเคทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเอ่อสอนสูตรการทำข้างบนใช่ไหมครับ วันนี้ก็ขออนุญาตใช้ SCAM ใหม่นะครับ แต่ว่าที่จะบอกเนี่ยคือมันเป็น Sara Intermediate นะครับจะคือการทำสูตรที่ผมจะบอกเนี่ยมันมีอยู่หลายสูตรมากมายครับ แต่ผมรู้อยู่ สาม สูตรหลักๆนะมี Sara Intermediate Sara Advanced แล้วก็ แอล จี นะครับ ประมาณนี้นะครับ คืออะไรนะครับ ไอ้พวกที่ผมกล่าวมานะครับมันคืออะไรนะครับ มันก็คืออย่างเช่นอย่างนี้ครับ ผมจะทำให้มันขึ้นไปอยู่ข้างบนครับทำข้างล่างเสร็จแล้วนะครับทำให้ข้างบนมันเต็มนะครับ อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้แหละครับ Sara Intermediate ส่วน Sara Intermediate คืออะไร ก็แบบเมื่อกี้ฮะแต่ว่า Sara Intermediate อ่ะมันมีหลายสูตรครับ มันเจอได้หลายกรณีมากๆนะครับ อันนี้จะเป็นแค่ Sara Intermediate เท่านั้นครับ อ่านะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าครับ ไปเลยครับ ผมมีเอ่อสูตรนะครับ สูตรที่จะต้องเรียนรู้เลยเนี่ย มีอยู่สองอย่างนะครับ เขาจะเรียกกันว่า S และ H ครับ ตัว S นะครับ S แล้วก็ H นะครับ S คืออะไรนะครับ S คือขวาลง ซ้ายลง ขวาขึ้น ซ้ายขึ้นครับ H H คืออะไรนะ H คือซ้ายลง ขวาลง ซ้ายขึ้น ขวาขึ้นนะครับ ก็คือ S ก็คือ R dash L dash เอ้ย R dash L R L dash แต่ถ้าเป็น H นะครับ H จะเป็น L dash R L R dash เฮ้ย ไม่ใช่ดิ L L R dash L dash R โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ สูตรอยู่ที่ description นี้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใช้ finger trick นะครับ คือสูตร finger trick เนี่ย เอ่อ การบิด finger trick ผมได้ลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ไปสามโอเคครับ มาเริ่มที่สูตรแรกนะครับ จะเป็นสูตรนี้นะครับ นี่ครับ แล้วจะมีจุดข้างหลังนะครับ คือถ้าสมมุติเป็นสูตรที่เสร็จแล้วเนี่ย สีขาวนะครับ สีที่เราจะทำให้เต็มเนี่ย จะไม่มีอยู่ข้างด้านบนครับ จะสมมุติจะทำสีขาว สีขาวจะไม่มีอยู่ด้านบนเลยครับ จะ set up เป็นจุดๆนะครับ อย่างนี้นะครับทำยังไงนะครับ ให้เราหาสีที่ติดกับสีขาวนี้นะครับ ติดข้างๆหรือติดข้างซ้ายข้างขวาก็ได้ครับอย่างเช่นนี้ติดข้างซ้ายไม่มีก็ข้างขวานะครับ อันนี้นะครับ ถ้ามุมนะครับ มุมข้างบนอยู่บนขวา ให้เราใช้สูตร S แต่ถ้ามุมอยู่บนซ้ายให้ใช้ ให้ใช้สูตร H นะครับ อย่างเช่นนี้ใช้สูตร S นะครับ ขวาลง ซ้ายลง ขวาขึ้น ซ้ายขึ้น อ่ะก็จะได้ setup มาแล้ว และนี้เป็นสูตร ผมจะใช้วิธีสังเกตคือ ถ้ามันเป็นมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันเลื่อนเหมือนมันเลื่อนลงมาทางล่างขวาครับ ก็ใช้เหมือนแบบบิดลงขวาก่อนนะครับ ก็จะเป็น ขวาลงซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายขึ้นนะครับ หรือสูตร S นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ คล้ายๆกันครับ แต่มันจะสลับข้างกันครับ อันนี้มุมอยู่บนซ้ายนะครับ ก็ซ้ายลงก่อน ขวาซ้ายขึ้นขวาขึ้น ได้แล้ว ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คือเหมือนแบบเอาซ้ายลงก่อนนะครับ ก็เป็นสูตร H นะครับ S นะครับ เอ้ยสูตร H ซ้ายลงขวาลงซ้ายขึ้นขวาขึ้น ประมาณนี้นะครับเฮ้ครับ สูตรต่อไปนะครับ ก็จะเป็นสูตรนี้จะมีอยู่ เอ่อประมาณสองกรณีนะครับ นี่นะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีหนึ่งจุดนะครับ แล้วจะมีหนึ่งจุดข้างๆอย่างนี้นะครับหนึ่งจุดข้างๆอย่างนี้ แล้วก็มีสองจุดข้างหลัง วิธีทำนะครับ ให้เราหนึ่งจุดนะครับ ไว้ข้างหลังนะครับ เอาสองจุดไว้ข้างหน้า แล้วก็บิด S นะครับ ขวาลงซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายขึ้น ก็จะได้สูตรนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็หามุมที่มันติดอยู่ข้างๆนะครับ เพราะมันยังไม่ได้ set up มาให้เรา แล้วก็อ่ะอย่างนี้บนซ้ายก็ซ้ายลงขวาลงซ้ายขึ้นขวาขึ้น หรือสูตร H นะครับ นี่ก็สูตร H ใช่ไหมครับ ซ้ายลงขวาลงซ้ายขึ้นขวาขึ้น ประมาณนี้ครับนะครับ แล้วก็มีคล้ายๆแบบเมื่อกี้ครับ แต่มุมมันจะพลิกเข้ามานะครับ ก็มุมมันจะพลิกเข้ามานะครับ เหมือนมันสลับข้างกันนะครับ เมื่อกี้ตรงกลางมันจะไปอยู่ข้างหลังครับ คือด้านของข้างเนี่ยมันจะไม่มีใช่ไหม แต่อันเนี้ยมันจะเป็นสองเต็มข้างหลังก็จะไปเป็นอย่างนี้ ก็เหมือนเดิมครับ เอาด้านเต็มอย่างนี้นะครับไว้ด้านหลัง แล้วก็ใช้สูตร S นะครับซ้ายขวาลงซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายขึ้น ก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ ได้อย่างนี้ หามุมที่ติดนะครับ อ่านี่มุมติดก็อยู่ด้านด้านซ้าย มุมอยู่บนขวาก็ขวาลงซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายขึ้น อันนี้สูตร H นะครับ เพราะว่ามันลงไปทางซ้ายก็คือซ้ายลงก่อนนะครับ คือ S เนี่ยขวาจะลงก่อน H ส่วน H เนี่ยซ้ายจะลงก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่านะครับ ก็สูตรหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ ใช้ความเข้าใจเป็นส่วนใหญ่ เช่นอันนี้นะครับ มาอธิบายต่อนะครับ จุดเดียวนะครับ มันยังไม่ได้ set up อ่าสีขาวก็ห้ามมีสีขาวบนแต่อันนี้มี แสดงว่ายังไม่ได้ set up มาให้ หามุมที่ติดด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับ อันนี้อาจติดด้านซ้าย มุมมันอยู่บนขวาก็บิดขวาลงก่อน นะครับ ขวาลงซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายขึ้น อันนี้มันลงมาด้านซ้ายนะครับ เป็นรูปลักษณะลงด้านซ้าย ก็เป็นซ้ายลงขวาลง ซ้ายขึ้นขวาขึ้นนะครับ หรือเราจะจำเอาก็ได้นะครับ H นะครับ S H ประมาณนี้มีอยู่สองสูตรนะครับ แล้วเราก็สามารถเอานำ S กับ H เนี่ยไปไปประยุกต์ใช้กับสูตรอื่นๆได้อีกมากมายนะครับนะครับสาระ intermediate ที่อาจจะไม่ได้สอนไปนะครับก็ขอขออภัยด้วยนะครับ สูตรหน้านะก็จะเป็นสูตรเอ่อสูตรการทำนี่นะครับเนี่ยครับสูตรสุดท้ายแล้วนะครับทำให้รูบิกเต็มนะครับนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อย่าลืม subscribe นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย